คอยถามว่าพอใจมั้ย ชอบมั้ยอะไรอย่างเงี้ย ตามจุดต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรบอกผมได้นะแม่
ใช่ คือเขาจะ
<laughs> มีอะไรบอกผม
เทคแคร์นอกจากจะตัวงานแล้วเขายังจะ take care ความรู้สึกของลูกค้าด้วยว่าพอใจไหมกับสิ่งที่ทำมาให้อะไรประมาณนี้ครับ
ขอบคุณบริษัท Modern Tage มากนะคะ ที่ทำบ้านสวยๆให้เรากับครอบครัว
แล้วก็เป็น ทำของขวัญชิ้นใหญ่ให้แม่กับพ่ออันนี้ขอบคุณจริงๆค่ะ
เห็นวิศวะเขาคุย ในเพจน่ะในที่เขารีวิวอ่ะแนะนำอย่างนั้นอย่างนี้มีการแนะนำให้เราด้วย คงจะดีนะมีให้คำปรึกษาเราด้วยอย่างเงี้ยพอดีเราไปเขาก็ให้คำแนะนำจริงที่เราตามที่เราคิดอ่ะ
เห็น รีวิวเห็นโฆษณาทีมงานที่เขาให้คำปรึกษากับลูกค้าที่เข้าไปให้คำปรึกษา
ทีมงาน ช่างเนาะทีมงานช่างแต่ละช่างตั้งแต่โครงสร้างมาเลยอ่ะทีมงานช่างแต่โครงสร้างคือเข้ามาเป็นระยะระยะเนาะของบริษัทเนาะแต่ทุกคนนะที่เข้ามานะทำดีมากเลยนะ
ช่างก็มีคุณภาพ มีช่วยคิดว่ามุมนี้น่าจะเป็นสีนี้แบบนี้ลักษณะนี้อะไรเงี้ย เหมือนมีคุณภาพอ่ะเหมือนเอาใจใส่กับงานอ่ะในแต่ละขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหรือว่าก่อฉาบสีตกแต่งอะไรเงี้ยคือเขาใส่ใจทุกจุดเลยจ้ะนอกจากใส่ใจในงานแล้วก็ยังใส่ใจกับ ลูกค้ากับเจ้าของบ้านด้วยคอยถามว่าพอใจมั้ย ชอบมั้ยอะไรอย่างเงี้ยตามจุดต่างๆอะไรเงี้ย
มีอะไรบอกผมได้นะแม่
ใช่ คือเขาจะ
<laughs> มีอะไรบอกผม
เทคแคร์นอกจากจะตัวงานแล้วเขายังจะ take care ความรู้สึกของลูกค้าด้วยว่าพอใจไหมกับสิ่งที่ทำมาให้อะไรประมาณนี้ครับ
ทำบ้านออกมาสวยเนาะ
ทำบ้านออกมาสวย
ถูกใจเรา
ถูกใจ
เอาตัวนี้ดีไหมแม่อย่างเงี้ยเนาะพ่อถามเนาะ
เขาจะมีช้อยให้เลือกหลายๆอันอะไรเงี้ยคือเขาจะมีความรู้ในเรื่องของระบบต่างๆอย่างเช่นพวก
บางทีเรา
อะไรอะวัสดุในห้องน้ำอะไรเงี้ยใช่ไหมคือเราก็อยากได้ตามสิ่งที่เราชอบแต่ว่าเขาก็จะแนะนำในเรื่องของว่าถ้าใช้งานไปแล้วมันจะเป็นยังไง5ปี10ปีมันจะเป็นยังไงอะไรที่มันจะดีกว่าแล้วอะไรที่จะคอยแบบว่าใช้อันนี้แทนดีกว่าไหมถูกกว่าแล้วดีกว่าใช้นานกว่าอะไรเงี้ยเนี่ยคือเขาโอเคตรงนี้ รู้สึกดีใจรู้สึกภูมิใจที่ทำบ้านแบบให้แม่ ให้พ่อให้ญาติพี่น้องได้อยู่แล้วก็มันเป็น น้ำพักน้ำแรงของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะภูมิใจ
ภูมิใจเห็นบ้านสวยเห็นบ้านได้ตามที่เราชอบอะภูมิใจมากมันออกมาแล้วมันเป๊ะตามที่เราต้องการอะดีใจ
ก็ขอบคุณเหมือนกัน <laughs> ที่ทำบ้านให้ที่ทำบ้านสวยๆให้อยู่ <laughs> แล้วก็เป็น ทำของขวัญชิ้นใหญ่ให้แม่กับพ่ออันนี้ขอบคุณจริงๆค่ะ